การเยือนกัมพูชาของพลเอก ธนะศักดิ์ ปฏิมาประกร รองนายกรัฐมนตรี เพื่อร่วมรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเสด็จทอดพระเนตรโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชา และร่วมงานกาลาดินเนอร์เทิดพระเกียรติ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2559 พลเอก ธนะศักดิ์ ปฏิมาประกร รองนายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงพนมเปญ โดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ให้การต้อนรับ โดยได้สนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนายฮอนำฮง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายศกอาน รองนายกรัฐมนตรี เกี่ยวกับความร่วมมือในการเสริมสร้างมิตรภาพ และกิจกรรมร่วมระหว่างสองประเทศ หลังจากนั้น นายฮอนำฮงได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันรองนายกรัฐมนตรี ด้วยบรรยากาศแห่งมิตรภาพ ในโอกาสนี้สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญได้จัดงานกาลาดินเนอร์ โดยมีผู้รับเสด็จและเข้าร่วมงานฝ่ายไทยประกอบด้วย รองศาสตราจารย์นราพรจันทร์โอชา ประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจกรรมสถาบันการดนตรีกัลยาณิวัฒนา พลเอก ธนะศักดิ์ ปฏิมาประกร รองนายกรัฐมนตรีและภริยา นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ฝ่ายกัมพูชาประกอบด้วย สมเด็จบุญราณีภริยานายกรัฐมนตรีกัมพูชา รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีคู่เจรจาและภริยา รวมทั้งข้าราชการ ตลอดจนภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องของทั้งสองฝ่าย เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการพระราชทานความช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่ประเทศเพื่อนบ้าน อันมีส่วนสำคัญยิ่งในการส่งเสริมความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับกัมพูชา ณ โรงแรมโซฟิเทลพนมเปญโภคีธารา การจัดงานกาลาดินเนอร์ครั้งนี้นับเป็นกิจกรรมครั้งที่ 2 ในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 65 ปี ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา และเป็นผลสืบเนื่องจากการประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมไทยกัมพูชาที่ผ่านมา สำหรับการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาดังกล่าวนี้ นอกจากจะเป็นการส่งเสริมและพัฒนาด้านการศึกษาร่วมกันแล้ว ยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจอันดีระหว่างสองประเทศ ซึ่งจะเกื้อกูลต่อบรรยากาศความร่วมมือในด้านอื่นๆร่วมกันต่อไป